สวัสดีค่ะต้อนรับเข้า
สวัสดีค่ะ
ครับ
สู่ช่องย่าหนิงนะคะ
วันนี้เอฟ ซี มาจากอยุธยานะครับอยุธยานะครับ
ค่ะนี่ค่ะ
มาเที่ยววัดกกอกเด้อมา
โอ้
อันอันนี้
เที่ยววัดกกอกมากันสาม
อะไรนะ
อาถ่ายถ่าย
สี่คนนะครับ พ่อป้าแตน
พอป้าแตนใช่ไหม
คุณ
อ่าพ่อ
ตา
ป้าแตน
ป้าแตน
ชาญ
อยู่ไหมเนี่ย
อ่าพ่อตา
ตาชาญพ่อป้าแตน
เดี๋ยวหนูตาชาญใช่ไหมเดี๋ยวหนูถ่ายถ่ายรูป
จ้า
ชาญตาชาญนะครับ
หน่อยนะ
จ้า
ก็มาเที่ยวนะครับ
นี่นะคะ
ก็ดีใจด้วยนะครับ
อ่า
เอฟ ซีมาจาก อยุธยานะคะ นี่ค่ะโอ้
ครับ
วันนี้ผม
มาไกลเลย
มาไกลเลย อือ
ไกลมาก
เที่ยวมาเรื่อยๆสัมภาษณ์แล้ว
ใส่แมส
สัมภาษณ์บอกว่าเที่ยวมาเรื่อยๆ ว่าได้หลายวันแล้ว
ป้าแตนไปไหนอะคะ
อยู่ในบ้านป้าแตนก็พักผ่อนค่ะ พักผ่อนอยู่ในบ้าน
ลุงพลด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะลุงพลด้วยพักผ่อนอยู่ในบ้าน
อยู่ใช่ไหมเนี่ย
อยู่ในบ้านค่ะ พักผ่อนก็คงจะหลับไปแล้วมั้ง ค่ะนอนพักผ่อนเนาะ
มีคนมาเยอะไหมคะ
ค่ะก็เหมือนนี่แหละที่ทยอยทยอยก็ไม่ได้ว่าเยอะเท่าไหร่แล้วค่ะ
จอด จอดจอดแล้วก็
ค่ะ
จอดแวะเนาะ
จอดแล้วก็ไป ก็แวะ มีช่วงสงกรานต์นี่แหละ มีคนเยอะหน่อย ค่ะ ช่วงวันหยุดสงกรานต์นี่อีกก็สองสามวันที่ก็คงเงียบปีแล้วค่ะ เงียบปิ๊ดเหมือนเดิมแล้วค่ะ
แล้วสรุปว่าตรงนี้ยังไงกันครับเนี่ย
สรุปตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีคำอ่าออกมาคำสั่งออกมานะคะ ว่าจะได้ ทำยังไงต่อนะคะ ตอนนี้ก็รอคำสั่งนะคะ รอคำสั่งว่าจะได้สร้างต่อไปหรือยังไงก็ ต้องรอคำสั่งค่ะ ก็มันเหมือนว่าอะไรมีการฟ้องร้องกันเนาะ
ครับ
ค่ะ มันก็เลย
แต่จริงๆก็น่าจะสร้างต่อไปให้เสร็จนะเนาะมันก็มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ค่ะ จ้า ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ เพราะไม่ได้เสียหายมีแต่รายได้ทั้งนั้นเลยเพราะว่าหนึ่งมีคนมากราบไหว้บูชาที่เชื่อถือเนาะ
ใช่
เชื่อถือทางองค์ปู่
ป่าปู
แล้วก็
แล้วก็ดูป่าเผาได้
มีการมาบนใช่ไหม บนสำเร็จแล้วก็มารำถวายอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ ก็พอมันก็มีรายได้ส่วนหนึ่งเข้า
คุณขึ้นมาทางนี้ใช่ไหม
อ่าหมู่บ้านนะ
ใช่ครับ
เออทางโค้งเยอะเนาะทางทางโค้งแต่ไม่ขึ้นเขานะแต่ถ้าหากลงมาทางนี้ก็ขึ้นมันจะข้ามเขา
คะ จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
ขึ้นเขา แต่รถเราไม่เป็นไรรถรถไหนไม่เป็นไร
เราจะไปนอนอะไรนะ
ค่ะ
นะครับ
สกลใช่ปะ
คน
โอ้สกลน่ะใช่เลย
สกลในเมือง
สกลก็ลงไปทางนี้เลย
เพราะบ้านเขาเรียกอะไรบ้านบ้านบ้านอยู่โคราชงั้นขับไม่ไหว
ทางที่ ค่ะ นอนสกลก็ทางที่อันบอกนั่นแหละ เส้นทางที่ไปนี่ก็เลี้ยวแล้วก็ต้องระวังโค้งนะคะ
ครับ
โค้งมากนะคะ โค้งชันด้วยนะคะ
แต่ก็ไม่เท่าภาคเหนือโอ้ขนาดเราไปเราไปเขาค้อยิ่งโค้งยิ่งชันนะเขา
จ้ะ
โค้งเยอะ
ค้อน่ะ
อ๋อ
อืม
จ้ะ
เราไปเขาค้อไป
ค่ะ แต่รถก็
ทางยิ่งโหดนะ
อืม
แต่รถก็
นะเขาเป็นยูทูบเบอร์
เหมือนบ้านเราอยู่อ่ะ
อืม
แต่
ใช่
แต่ทางนี้น่ะ โค้งอยู่แต่ว่ารถ โอ้
เดี๋ยวไปดูได้เลย
เออไปดูได้เลยดูได้เลยช่องตาชาญมากกอกดูได้เลย
ประสบอุบัติเหตุเยอะเลย บ่อยเลย ค่ะ
เออดูได้เลย
ถ่ายรูปองค์ปู่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ
เข้าไปดูได้เลย
ยูทูบเบอร์ โอ้โห
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์อัน ไอ ไอ ไอวุโสกว่าเพื่อนนะคะ
อาวุโส
ค่ะ ที่หนึ่งเลยนี่ค่ะ
ใช่เพราะไม่มีใครอายุเยอะเท่าตาเลย
อายุเยอะกว่าเพื่อน <laughs> แต่ก็รายได้ก็เยอะกว่าเพื่อนอีกนะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ
เป็นเป็นยูทูบเบอร์กันหมดแล้วมั้งเนี่ย
ค่ะ เป็นยูทูบเบอร์
นี่เขาเขายังไม่
<laughs>
กันหมด
มานะนี่ถ้าหากอยู่สงกรานต์แล้วเขามาเต็มเพียบเลย
โอ้โห กล้องนี่เต็มเป็นห้าสิบหกสิบเลยนะ
เขาอยู่สงกรานต์แล้วเขามา
อืม
แต่ตอนนี้มันเหลือแต่ส่วนมากก็เหลือแต่คนพื้นที่นี่แหละ
ก็ดีครับสร้างรายได้ให้กับ
คนอยู่
เอออันนี้อันนี้เป็น
พื้นที่
ค่ะ
คนเป็นคนในหมู่บ้าน
ไม่มีอะไรที่เอ๊ะมันไม่มีอะไรที่ไม่มี
ค่ะ
อะไรมากมาย
อันนี้ลูกชายหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้ พ่อก็ตัวจ่อย แม่ก็ตัวจ่อย แล้วลูกทำไมถึงสมบูรณ์นะครับ โอ้โห
เล่นเกมลงมาเร็ว
สมบูรณ์เลยนะครับ
เตรียมนอน
ไปเดี๋ยวลงไปกราบ
อ้าว กลับได้ค่ะกลับองค์ปู่ได้จ้ะ
ดู FC ดู FC ถ่ายถ่ายทะเบียนพิยาด้วยบอกด้วยใส่กันยางอยุธยา
<laughs> ก็อย่างนี้แหละค่ะ ทำกันไป นี่แหละชาวบ้าน ทำกันไป เมาะเมาะแมะแมะเล่นกันไป <laughs> เกิดมาก็ไม่เคยทำหรอกยูทูบเบอร์ <laughs> สวัสดีจ้าคุณยาย
ค่ะค่ะค่ะ
นี่นะคะ มาจากอยุธยา เที่ยวไปเรื่อยๆเลย วันหยุดเนาะ วันหยุดวันพักผ่อนนะคะ บรรยากาศตอนค่ะ เออ ตอนเย็นๆนะ วันนี้ไม่ร้อนนะคะ ดีนะวันนี้ไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อน
จ้า แต่ก่อนร้อนร้อนนะ <laughs> นี่ค่ะ โอ้โห เจ้านิกกี้ก็ขี่รถกับใครเนี่ย อะไร <laughs> นิกกี้จองรถตาเลย โอ้โห นิกกี้จองรถตาเลย โอ้โห เจ้านิกกี้เอ๋ย อ่า อืม
ค่ะปุ๋ยซันสวัสดีค่ะ มาจากอุบลค่ะ
อ๋อ ค่ะ นี่อุบลนะคะ
ไปนครพนมมาจะกลับได้นี่
อ๋อ
พระธาตุบอกค่ะ
นี่แหละในเกมแล้วตื่นแล้ว
เลยบอกให้เขาว่า
วันนี้รู้สึกคนมาเที่ยวเยอะนะคะ ก็เป็นวันหยุดเช่นเดียวกัน หยุดสงกรานต์ยังไม่เปิดนะคะ ยังไม่เปิดทำงานเนาะ ก็ยังมาเที่ยวกันอยู่นะคะ นี่นะคะ มาเยอะกันนะคะ อ้าว เป็นฝาแฝดเหรอ ไม่ได้แฝด เอ้า ทำไมเท่ากันจังเลย อ๋อ เหมือนกันด้วย โอ้ อ๋อ อ๋อ คนโตของพี่ใส่เสื้อเหมือนกัน จ้ะ อธิษฐานขอพรกับองค์ปู่นะคะ นี่ค่ะ มาจากอยุธยานะคะ ขอพร ถ้าอยากจะตีคล้องก็ได้นะคะ นี่คือคล้องที่จะตีได้นะ เอฟ ซี จากอยุธยานี่ก็ เอฟ ซี มาจากทางอุบลนะคะ วันนี้เยอะนะคะ เยอะมากนะคะ ค่ะ นี่มาจากอุบล เยอะเยอะ วันนี้ก็ตั้งแต่วันหยุดมาก็มี เอฟ ซี มาเที่ยวเรื่อยๆนะคะ จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ